สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Samkok NewForce กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ สามสิบสอง นะที่เราเล่นในเกมนี้นะฮะใน ไอ ดี Archer V God Serve สี่สิบแปด ครับและตอนนี้นะครับค่าพลังของเราอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าล้านนะครับนะพร้อมที่จะตะลุยด่านแล้วนะครับในส่วนของหอเนาะนี่นะครับเดี๋ยวจะมาลุยกันนะฝ่าด่านขุนพลนะครับให้ครบนะ ห้าพัน ด่านด้วยกันนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราทำได้ไหมนะฮะตอนนี้สำหรับทีมของเรานะก็จะมีในส่วนของจูกัดเหลียงเทพนะครับแล้วก็ในส่วนของหลี่หลิงชีนะครับแล้วก็ในส่วนของเจียวเกี้ยวเนาะเสี่ยวเกี้ยวนะแล้วก็ในส่วนของกาเซียงนะฮะนะฮะแล้วก็ในส่วนของซูมาอี้นะครับและสุดท้ายนะมาลิโป้นะฮะอ่ามาซูมาอี้กับมาลิโป้นะฮะตัวนี้ผมบอกเลยนะยืนอยู่คู่กันเนี่ยนะ damage รุนแรงมากๆนะฮะก็นะครับจะมาผ่านด่านนะ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบด่านเนาะนะแต่ก็ตึงๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับโดยการท้าทายแบบ auto นะฮะว่าเราจะสามารถนะฮะผ่านด่าน ห้าพัน ด่านได้หรือไม่นะสำหรับวันนี้นะแต่ผมคิดว่านะ ควรจะผ่านได้แล้วเนาะนะฮะยาวๆนะยาวๆเลยนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีสุมาอี้นะครับก็ผ่านถึงด่านที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ นะครับแต่ตอนนี้เรามีลิปโป้มาเนาะมาเสริมทีมนะผมคิดว่านะในส่วนตรงนี้เนี่ยสามารถผ่านด่านได้แน่ๆนะครับในส่วนตรงนี้เนาะอืมนะฮะก็เรื่อยๆนะครับ อันนี้ตึงๆนะตึงๆนะก็จะผ่านด่านนะเพื่อเอา item เนาะรางวัลเคลียร์นะนะครับเอออยากได้ในส่วนของลิปโป้เพิ่มนะหรือไม่ก็สุมาอี้มาเพิ่มในทีมนะครับในส่วนตรงนี้นะ ก็ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วเนาะนะเดือนหนึ่งแต่อีกสองวันนะครับก็ค่าพลังก็ก้าวกระโดดมาสุดๆนะตอนนี้นะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านนะสิบสามอ่ะแพ้แล้วเฮ้ยจะไปต่อได้ไหมเนี่ย เออวันนี้ผมหวังว่านะจะไปได้นะ อืมนะต้องไปได้สิ เออขนาดนี้แล้วนะเป็นหลักพันล้านแล้วนะพันหนึ่งร้อยล้านนะพันหนึ่งร้อยสิบสามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวพอเราได้นะรางวัลเคลียร์นี่นะครับเราก็สามารถที่จะเอาเอ่อลูกแก้ว อี เอ็กซ์ พี นะมา up level ของตัวละครได้อีกด้วยนะครับนี่นะก็ได้สองต่อนะครับ เดี๋ยววันศุกร์นี้ก็มีกิจกรรมแบบจัดเต็มเนาะมีเยอะแยะเลยนะฮะที่เห็นอยู่ในการอัปเดตในครั้งนี้นะครับนะครับแน่นอนนะครับก็จะมีแฟชั่นเนาะที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็มีในส่วนของแมวกวักเนาะเออแมวกวักนี้ก็มีโอกาสที่ได้คูปองสามเท่านะอันนี้คุ้มค่ามากนะสำหรับคนสายสายเติมนะเออเป็นสายเติมนี่ก็ยิ้มหวานเลยนะครับหรือไม่ใช่สายเติมแบบโหดๆนะก็คุ้มนะครับถ้าหากว่าหมุนได้สามเท่าเนี่ยผมคิดว่ายอดเยี่ยมไปเลยนะ อ่านะครับอีกแปดสิบด่านนะอีกแปดสิบด่านนะครับ ก็หวังว่านะจะครบ ห้าพัน ด่านนะเป็นแพ้ <laughs> พูดปุ๊บแพ้ปั๊บนะ อ่านะครับเหลืออีกนิดเดียวอีกใจเดียวเองนะครับก็ตันแล้วนะเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของอะไรครับเดี๋ยวเรานะจะมีในส่วนของด่านต่างๆนะอย่างเช่นในส่วนของด่านก๊กเนาะที่ผมเคยบอกไปนะด่านก๊กอีก สามพัน ด่านเนาะก็จะเก็บพวก อี เอ็กซ์ พี มาอีกเพิ่มเติมนะเอ่อไม่รู้ไอเทมอะไรแหละนะครับแต่คงจะเป็นในส่วนของเศษตัวละครนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อยา อี เอ็กซ์ พี แหละผมว่านะในส่วนตรงนี้นะก็ตะลุยด่านนะเอาตรงนี้ให้ครบก่อนแล้วกันเนาะนะครับตัวละครนะที่ก๊กไหนนะผมคิดว่าก๊กที่ที่ผมมีตอนนี้ก็จะมีวุยเนาะตึงๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสูงศึกนะแต่ว่าในส่วนของจกก๊กหงอก๊กเนี่ยนะฮะก็จะด้อยนะนะ ก็ต้องไปพัฒนาก๊กสองก๊กนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเทพมารนะมีอยู่สี่ตัวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไปถึง สามพัน ด่านได้เลยเนาะเออนะฮะ ต้องรอดูต้องรอดูนะครับแต่วันนี้นะเอา ห้าพัน ด่านให้ Mission Complete ก่อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะ อ่านะครับ ยิ่งเราผ่านด่านเยอะนะครับเราก็ยิ่งได้ไอเทมนะครับมาพัฒนาตัวละครมากเท่านั้นนะครับ จะถามว่ารีบไหมนะนี่ก็ สามสิบสองวันนะครับก็ก็รีบมั้ง นะก็ตะลุยด่านนะ แต่ว่าในส่วนของด่านอุปกรณ์ด่าน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันตึงจริงๆนะเออยากมากเลยนะผ่านขนาดพันละเนี่ยก็ยัง ไม่สามารถผ่านด่านได้นะอันนี้ก็ยังติดอยู่นะครับก็ต้องพัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะ อ่าเนี่ยครับ สำหรับคูปองนะเรามีตอนนี้เยอะมากนะตอนนี้ก็ใช้จ่ายไปบ้างแล้วเนาะก็เหลือประมาณ แปดแสน กว่าคูปองด้วยนะนะครับก็จะเก็บนะมาซื้อในส่วนของเอ่อแฟชั่นนะเพื่อเพิ่มความสามารถของตัวละครนะแน่นอนนะน่าจะ เอ่อสิบหก สิบห้าดาวนะเต็มแม็กเหมือนเดิมนะครับในส่วนตรงนี้นะเพิ่มเพิ่มค่าพลังนะครับสำหรับวันศุกร์เนาะนะวันศุกร์เรามีศึกชิงชัยภูผาและวาลีนะฮะตอนนี้นะตึงๆทั้งนั้นเลยนะสำหรับในส่วนของสายนี้นะเพราะว่าระดับพันล้านนะรวมของ ไอ ดี Arthur V God นะมีอยู่สี่คนแล้วนะระดับพันล้านนะครับนะก็จะมีที่ตึงๆเลยนะครับก็จะมีคุณตุ๊ตานะครับแล้วก็มีคุณแอนเดอร์ตันนะครับแล้วก็มีคุณลีหงนะครับแล้วก็ในส่วนของ ไอ ดี Arthur V God นี้เป็นสี่คนด้วยกันนะที่หลักพันล้านนะสนุกแน่นอนนะ ในวันศุกร์นี้นะครับนะเดี๋ยวมาเจอกันนะประมาณสักห้าทุ่มนะมาลุยกันนะนะแต่ว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ย เสียเปรียบนะนะสำหรับ ไอ ดี Arthur V God นะเสียเปรียบเพราะว่าอยู่ในโซนที่สองนะโซนหนึ่งเดี๋ยวเขาจะมีอาวุธเทพเข้ามาด้วยนะเออถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวถ้าผมคิดไม่ผิดจำไม่ผิดนะน่าจะมีอาวุธเทพมาในวันศุกร์นะค่าพลังของทั้งสองคนนะก็คือคุณตุ๊ตากับคุณลีหงเนี่ยนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะทีเดียวนะครับนะ อ่านี่นะก็อีกนะอีกสิบเนาะอีกสิบด่านนะฮะก็จะเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เอ่อก็ตันนะตันหรือเปล่านะผมว่าตันนะ ห้าพัน ด่านเนี่ยน่าจะตันแล้วล่ะนะครับ อ่าตันไหมนะ ตอนนี้ก็เก็บตกครับเก็บตกแบบเหมือนด่านต่างๆเนาะให้ครบถ้วนให้สมบูรณ์นะฮะตรงนี้นะ อุ้ยด่านสุดท้ายแพ้เหรออุ้ยมันมีไปด่านผมคิดว่ามีห้าพันด่านนี่คือแบบ มันไปหลายด่านเลยนะเนี่ย เป็นหมื่นด่านใช่ไหม เป็นหมื่นด่านไหมเนี่ย เออเกินห้าพันด่านแล้วนะก็โหผมคิดว่ามีห้าพันด่านนะนี่มันมันเกินห้าพันด่านแล้วเนาะ ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะนะครับเออมีเกินห้าพันด่านนะน่าจะเป็นหมื่นด่านหรือเปล่าเนี่ยอย่างเยอะนะอย่างเยอะนะครับเริ่มแพ้ละเริ่มแพ้แล้วครับตอนนี้นะ อือหือนะเออตอนแรกผมคิดว่ามีห้าพันด่านนะมันมีด่านไปเรื่อยๆเลยเนี่ย เออไม่มีวันหมดหรือเปล่าครับเนี่ย ที่ผมคิดนะถ้ามันห้าพันด่านแบบนี้นะผมก็อยากที่จะให้มันเป็นห้าพันหนึ่งร้อยได้ไหม เออเกินห้าพันด่านนะ เออผมก็เข้าใจผิดนะมันมีถึงห้าพันด่านนะอันนี้มันเกินห้าพันด่านนะเนี่ย โอ้ตัวตึงๆเลยเนี่ย อันนี้ขนาดเรามีในส่วนของซูมาอี้นะครับ แล้วก็ลิปโป้มานะ เออ ยังไปไม่ได้เลยครับ ตอนนี้นะ ยังติดที่อยู่ที่ด่านที่ เอ่อ ห้าพันเก้านะฮะ โอ้นะ ไม่ ไม่ได้นะ โอเค ไม่ผ่านนะ ก็ขอเก็บนะ อ่า เก็บนี่มาก่อนแล้วกันนะ เก็บของนะครับ ถึง ห้าพัน ด่านจริงนะ โอ้โหนะ เออ แต่ไปต่อไม่ได้นะ ตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วร้อยแปดสิบละ เราก็มาสามารถอัพเลเวลแล้ว แต่ว่าไม่ ไม่ได้เลยเนาะ อ่า นะฮะ นี่ครับ คือการที่เราจะเพิ่มไปได้อีกเนี่ยนะครับ เราต้องอัพเนาะ นี่ครับ เราไม่สามารถอัพได้เนี่ยแม้ คุณจะอัพแล้วริปโป้เนี่ย อ่ะ อัพได้ อัพได้ มันจะมี เอ่อ เพดานอยู่นะครับ เพดานอยู่ก็คือถ้าหากเราต้องการที่จะอัพเนี่ยเพิ่มนะ จาก ห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยนะครับ เราต้องมีตัวละครให้ครบนะ สี่ร้อยแปดสิบ นะ ทั้ง ห้า ตัวนะครับ นะฮะ เราถึงไปต่อได้นะครับ ถ้าหากว่า มันก็จะมามีตันอีกแหละ พอเราอัพตัวละครไปเนี่ย มันก็จะมีตันอยู่เหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับ นี่นะ อันนี้ก็ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ ก็มีฝึกทดสอบนะนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะ ว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะ อาชูล่ายี่สิบแปดนี่คือตึงๆทั้งนั้นเลยนะ อืม นะ ยังไม่ผ่านนะ นี่ครับ ยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่าน อ่า ขออีกสักทีนะ อันนี้ขนาดทีมตึงๆก็นะ ยังไม่ผ่านนะครับ อ่ะ ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะมานี่ครับ อ่า เปิดเสกกันซะหน่อยนะ ที่ได้มานะครับ นี่นะ โอ้โห อย่างเกลือนะ เกลือจริง เกลือจริงนะครับ อันนี้ผมขอเป็นขุนศึกสองอันแล้วกันนะ อืม นะ เป็นตัวละครดับ S หมดเลยนะ อ่า นะฮะ ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรเปิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวก่อนไปนะขอมาเล่นกิจกรรมนะอันนี้หน่อยนะทหารชิงสมบัตินะนะครับในอันนี้นะสักสักสองครั้งเลยนะอ่านะฮะ อ่าเฮ้ยกดผิดนะ โอ้โหผม ไปโดนอีกแล้วนะฮะ พลาดอีกแล้ว เรียบร้อยเลยผม เออสมบัติเนี่ย ชอบไปโดนนะ น้ำพุอยู่ไหนเอ่ย ถ้าเราเจอไฟแบบนี้นะครับพอเรากดเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนหมอกหมอกเนี่ยมันก็จะจางไปเห็นไหมอ่านะฮะก็เจอเทคนิคนิดนึงนะอ่าถ้าเจอไฟแล้วไปกดตรงไฟเนี่ยนะครับเหมือนกับ ไปเก็บไฟนะนะครับก็จะเหมือนกับพื้นที่ที่หมอกเนี่ยมันก็จะหายไปโดยอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมค่อยไปดูนะว่าใครท่านผมมานะ แป๊บนึงนะ โอเคนะฮะอันนี้ ต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับก็เก็บไปก่อนเดี๋ยวผม จบนี่ก่อนเดี๋ยวผมจะไป รับโทรศัพท์นะผมไปแล้วนะฮะน่าจะมีงานเข้านะฮะ อ่าให้จบก่อนให้จบก่อน นี่ต่อเนื่องนะ ขอเก็บพวกไอ้นี่เสือก่อนละกันเนาะนะฮะ เทคนิคนิดนึงนะก็คือถ้าเก็บพวกเสือหมดนะเก็บพวกเสือพวกเอ่อพวกค้าหมดเนี่ยนะครับนี่นะ แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บแบบสำรวจด่วนได้เลยเนาะนะฮะ อืมเก็บพวกเสือให้พวกเสือพ่อค้าให้หมดก่อนนะครับ อ่าทำไปก่อน โอเคครับงานน่าจะด่วนจริงๆนะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะสำหรับวันนี้นะวันที่สามสิบสองก็ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ